เราโชคดีที่ได้เกิดขึ้นมา เราควรหาสัจธรรมที่ใจ เราไม่ควรหลงไหลกิเลสนา เราต้องเพียรหาหนทาง อย่าปล่อยใจให้ไร้ค่า เราต้องพากเพียรและพากเพียร หากชาตินี้เราไม่ปฏิบัติ เราต้องหลงอีกนานแสนนาน วัฏฏะสงสารยาวไกล
ธุระของสงฆ์มีสองอย่างคืออะไรบ้าง ธุระของสงฆ์มีสองอย่างคือ คันธธุระและวิปัสสนาธุระ คันธธุระคือการศึกษาภาคความรู้ เรียกว่าการศึกษาด้านปริยัติ แบ่งการศึกษาออกเป็นสองแผนก คือ แผนกนักธรรมและแผนกบาลี ตามที่กล่าวแล้ว ส่วนวิปัสสนาธุระคือการศึกษาพัฒนาใจ เพื่อให้แจ้งนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุด การเกิดคุณธรรมแก่ใจและการแจ้งในธรรมนั้นเป็นผลพลอยได้ ทางการสงฆ์ยังไม่ได้จัดการศึกษาวิปัสสนาธุระ ตำราเล่มนี้คือเล่มที่ท่านกำลังอ่าน เป็นตำราเบื้องต้นของหลักสูตรวิปัสสนาธุระที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านใช้สอน ข้าพเจ้าได้ขยายความให้ง่ายต่อการศึกษาดังเนื้อหาสาระที่จะกล่าวต่อไป ตำราเล่มนี้ช่วยให้เกิดคุณธรรมอย่างเดียวหรือ นอกจากเกิดคุณธรรมแล้ว ท่านจะเห็นธรรมวิเศษ ได้เห็นวิชาวิเศษ ได้บารมีวิเศษ ไม่ว่าอะไรล้วนแต่วิเศษทั้งนั้น แต่จะวิเศษมากน้อยเพียงไรนั้น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงของท่านเป็นสำคัญ หากท่านมีความตั้งใจจริงแล้ว ท่านจะประสบความสำเร็จ เราเกิดมาก็เพื่อต้องการมาพบวิชานี้ แต่เราไม่ทราบเท่านั้น หากท่านเป็นวิชาแล้วท่านจะทราบเอง และท่านจะนึกถึงเจ้าของตำราว่าที่เขาพูดเช่นนั้นเป็นเรื่องจริง ที่ว่าตั้งใจจริงนั้นมีความหมายเพียงไร ความหมายว่าตั้งใจให้แน่ลงไป ว่าเรามีความตั้งใจจริง เรียนจริง ฝึกจริง ไม่ทอดทิ้งการฝึก ฝึกทุกวัน บากบั่นไม่ท้อแท้ ไม่ว่าเวลาจะร่วงเลยมาแล้วอย่างไร การฝึกของเราไม่ย่อหย่อนลงเลย มีแต่จะทวีความตั้งใจอย่างไม่ลดละ หากมีความตั้งใจจริงเช่นนี้ ท่านต้องทำเป็นและทำเป็นทุกคน หากไม่เอาจริง รวนเล นึกสนุกขึ้นมาจึงฝึก เรียกว่าเรียนเล่นๆอย่างนี้ ทำไม่เป็นแน่นอน เพราะเราไม่ใช่คนจริง เมื่อเราไม่ใช่คนจริง เราก็ไม่เห็นของจริง ขณะที่ท่านฝึกภาวนาอยู่นั้น พระบรมศาสดาเสด็จมาชูช่วยอยู่แล้ว แต่เราไม่เห็นพระองค์ เพราะเรายังฝึกไม่เป็น ท่านที่ฝึกย่อหย่อนเรียนไม่จริง ไม่เอาใจใส่จริง น่าจะละอายต่อพระองค์ที่เรามีความเพียรที่ใช้ไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงทำความเพียรถึง6 ปี จึงได้เห็นวิชานี้ในวันวิสาขบูชา เราอยากเห็นธรรมวิเศษ ต้องทำความเพียรให้รุดหน้าเข้าไว้ อย่าได้เหนื่อยหน่ายต่อความเพียรเป็นอันขาดทีเดียว ตำราเล่มนี้เป็นประทีปส่องสว่างชีวิต ให้ชีวิตมีความหมาย ตั้งแต่ต้นจนถึงได้มรรคผลนิพพาน ภาคเพียรเข้าเถิด โปรดทำความเข้าใจให้ถูกต้องแต่วันนี้ว่า ตราบใดที่ไม่เป็นธรรมกาย เรื่องมรรคผลนิพพานให้เลิกคิด เพราะในนิพพานนั้นอยู่ได้ด้วยกายธรรม หรือธรรมกายเท่านั้น มาพบของดีแล้ว ให้รีบไขว่คว้า เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว กฎเกณฑ์ในการเรียนมีอย่างไร การเรียนรู้เรื่องสำคัญอย่างนี้ ต้องตั้งกฎเกณฑ์ไว้ก่อน เพราะไม่ใช่ความรู้ธรรมดา เรียนรู้ให้ดี จับประเด็นอันเป็นเนื้อหาสำคัญให้ได้ อย่าอ่านไปเฉยๆ โดยไม่พิจารณาอะไร จึงเสนอแนะกฎเกณฑ์การเรียนดังนี้ 1. การเรียนความรู้ด้านปริยัติ ต้องเรียนว่าความรู้ด้านปริยัติมีอยู่อย่างไร อ่านให้จบ อ่านให้ทั่ว หากไม่มั่นใจ ต้องอ่านทบทวนใหม่ แล้วสรุปความรู้ออกมาให้ได้ 2. การเรียนความรู้ด้านปฏิบัติ เป็นความสำคัญยิ่งยวด ที่จะต้องใส่ใจว่า ความรู้ปริยัติกล่าวไว้เช่นนั้น การปฏิบัติทางใจจะทำอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร มีรายละเอียดอย่างไร ขั้นตอนใดเกิดผลอย่างไร ต้องจำให้ได้แม่นยำ อย่าให้เพี้ยน อย่าให้คาบลูกคาบดอก หากจำไว้เพี้ยน จะทำให้เกิดความผิดพลาด เพราะเป็นการเปิดช่องทางให้กิเลสเข้าแทรกใจของเรา ผลการปฏิบัติจะผิดผิดถูกถูก 3. การเรียนความรู้ด้านปฏิเวทคือ ความรู้ที่เกิดจากผลการปฏิบัติ ว่ารู้เห็นอะไร ในขั้นตอนใด หากเราจะเดินวิชาในขั้นตอนต่อไปนั้น มีวิธีการอย่างไร เรื่องเหล่านี้ต้องจดจำทั้งสิ้น โปรดคิดให้ตรงกันว่า เรื่องการปฏิบัติทางใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นความรู้ชั้นปรมัตถ์ไม่ใช่ความรู้ธรรมดา
เพียรหากชาตินี้เราไม่ปฏิบัติ เราต้องหลงอีกนานแสนนาน วัฏฏะสงสาร
ความรู้ปริยัติ พระพุทธศาสนาสอนอย่างไร เราได้อะไรจากคำสอนนั้น พระพุทธศาสนามีคำสอนอันประเสริฐ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนย่อมหมดทุกข์ ได้รับความสุข ทั้งความสุขเบื้องต้น ความสุขชั้นกลาง และอมตะสุข คือความสุขอันยิ่ง หากได้ฝึกจิตใจตามหลักมรรคแปดด้วยแล้ว ท่านจะได้บรรลุธรรมกาย เป็นผลให้หมดชาติ หมดภพ ไม่เวียนว่ายตายดับกันอีกต่อไป ขอแต่ว่าทำความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนาให้เข้าใจ ให้รู้ถูกต้องอย่างจริงจัง ได้หลักได้กฎเกณฑ์ดังต่อไปนี้ คำสอนของพระพุทธศาสนามี3ข้อคือ 1. สัพพปาปัสสะอกรณัง ไม่ทำบาปทั้งปวง 2. กุศลสูปสัมปทา ทำกุศลให้พร้อมมูล 3. สจิตตปริโยทปนัง ทำใจให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง คำสอน3ข้อนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ สรุปคำสอน 1. ไม่ทำบาปหรือความชั่วด้วยกายวาจาใจ วงเล็บเปิด เว้นทุจริต วงเล็บปิด 2. ทำกุศลด้วยกายวาจาใจ วงเล็บเปิด ประกอบสุจริต วงเล็บปิด 3. ทำใจให้ผ่องใสตามหลักมรรคแปด 1. เว้นจากทุจริต
คือเว้นจากอกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10คือ กายทุจริต3วจีทุจริต4มโนทุจริต3
ก กายทุจริต3คือ
1. ปาณาติบาต
ทำให้ชีวิตสัตว์ตกล่วง คือฆ่าสัตว์
2. อทินนาทาน
ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ให้มาเป็นของตนด้วยการขโมย
3. กาเมสุมิจฉาจาร
ประพฤติผิดในกาม ขอ วจีทุจริต4คือ
1. มุสาวาท
พูดเท็จ
2. ปิสุณวาจา
พูดส่อเสียด
3. ผรุสวาจา
พูดหยาบ
4. สัมผัปปลาปะ
พูดเพ้อเจ้อ คอ มโนทุจริต3คือ 1. อภิชา โลภอยากได้ของเขา 2. พยาบาท ปองร้ายเขา 3. มิจฉาทิฏฐิ ประพฤติผิดจากคองธรรม วงเล็บเปิด ผิดศีลธรรม วงเล็บปิด กรรม10อย่างนี้เป็นบาป ให้ละเว้น ประกอบสุจริตคือ ประพฤติกุศลกรรมบท10กุศลกรรมบท10คือ กายสุจริต3วจีสุจริต4มโนสุจริต3ก กายสุจริต3คือ
1. ปาณาติปาตาเวรมณี
เว้นจากการฆ่าสัตว์
2. อทินนาทานาเวรมณี
เว้นจากการลักขโมย
3. กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ขอ วจีสุจริต4คือ
1. มุสาวาทาเวรมณี
เว้นจากการพูดเท็จ
2. ปิสุนายะวาจายะเวรมณี
เว้นจากการพูดส่อเสียด
3. ผรุสายะวาจายะเวรมณี
เว้นจากการพูดคำหยาบ
4. สัมผัปปาปาเวรมณี
เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ คอ มโนสุจริต3คือ
1. อนะพิชา
ไม่โลภอยากได้ของเขา
2. อพยาบาท
ไม่ปองร้ายเขา
3. สัมมาทิฏฐิ
ประพฤติถูกต้องตามคองธรรมวงเล็บเปิดถูกศีลถูกธรรมวงเล็บปิด กรรม10อย่างนี้เป็นทางบุญให้เพิ่มพูนเนืองนิด 2. การทำกุศลให้พร้อมมูล คำสอนข้อนี้ทุกคนเข้าใจดีแล้วว่าการรักษาศีลการฟังเทศน์การเจริญภาวนาการทำบุญให้ทานเป็นทางบุญควรเพิ่มพูน ให้ยิ่งขึ้นเมื่อทำบุญมากเข้าจนบารมี10ประการของท่านโตได้ส่วนทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ท่านจะได้เห็นธรรมกายและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ 3. ทำใจให้ผ่องใสสจิตตปริโยทปนังแปลว่าการทำใจให้ใส เป็นคำสอนข้อที่3คำสอนข้อนี้ยากที่จะอธิบายและยากแก่การเข้าใจเรื่องของใจ เป็นเรื่องยากเสมอ เพราะใจไม่มีตัวไม่มีตนจับต้องไม่ได้แต่ใจมีอาการ อาการของใจคือเห็นจำคิดรู้พูดอย่างเข้าใจง่ายใจคือความรู้สึกนึกคิด แม้กระนั้น เราก็ยังไม่กระจ่างชัดแต่เรามีความจำเป็นต้องทำใจให้ใส ตามคำสอนของพระศาสดา หากเรามีความเข้าใจเรื่องของใจไม่ถูกต้อง เป็นผลให้ทำใจใสไม่ได้ เราจะไม่พบของวิเศษซึ่งของวิเศษนั้นเกิดแก่ผู้ทำใจใสได้เท่านั้น
ให้ธาตุรู้รู้ไปเสียให้หมด ให้ธาตุรู้รู้เห็นตลอดเวลา ให้ธาตุรู้แยกตัวออกมา พระธรรมล้ำค่าปรากฏ ที่ใจ ให้พวกเราไม่ต้องสงสัยเดินตามพระศาสดาดีกว่าธรรมของท่านมีค่า เราควรให้ความสนใจ เกิดแก่เจ็บตายนั้น ไม่พ้นได้สักรายเราเร่งปฏิบัติให้พ้นไป